กินกี่มื้อจะลดความอ้วนได้เร็วที่สุดนะครับ นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ที่ผมจดมาจากเพื่อนๆใน Facebook YouTube นะครับเขาจะถามคล้ายๆกันแบบนี้ว่าเอ้ยเราควรจะต้องกินกี่มื้อดี ถ้าเรากิน 1 มื้อระบบเผาผลาญจะเสียไหม ถ้าเรากิน 3 มื้อนะครับจะมากเกินไปหรือเปล่านะครับผมก็เลยไปเฟ้นงานวิจัยมาให้นะครับ ตอบคำถามง่ายๆนะครับ ข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายไม่รู้หรอกว่าเราต้องกินกี่มื้อ หมายความว่าเราจะกินกี่มื้อก็ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าสารอาหารวันนั้นครบไหม หลายคนอาจจะกิน 1 มื้อแล้วกินยาวๆเลย นั่งตั้งแต่6โมงเย็นถึง2ทุ่มนี่คือ 1 มื้อของบางคนนะครับ บางคนอาจจะกิน 2 มื้อคือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ได้ หลายคนอาจจะกินเช้ากลางวันหรือเย็นก็ได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ make sense แต่ผมไปดูในงานวิจัยมาแล้วนะครับ เป็นงานวิจัยที่เขารวบรวมแล้วว่าระหว่างคนที่กินวันเว้นวัน กับคนที่กินทุกวันโดยที่เฉลี่ยแล้วทุกวันนะได้สารอาหารโดยเฉลี่ยทุกวันเท่ากันนะครับเขาพบว่าในระยะยาวให้ผลในการลดความอ้วนไม่แตกต่างกันนะครับ ข้อที่2นะครับคือร่างกายเราเนี่ยเป็นระบบไฮบริดก็คือเป็นระบบง่ายๆที่ผมตั้งชื่อเองเหมือนรถยนต์น่ะใช้น้ำมันก็ได้ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับดังนั้นเวลาที่เป็นระบบไฮบริดก็หมายความว่าถ้ามื้อเช้าเรากินอาหารมื้อเช้าแล้วมีข้าวแป้งน้ำตาลอยู่ร่างกายใช้ข้าวแป้งน้ำตาล ถ้ามื้อเช้าเราไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลอยู่อย่างเช่น บางคนอาจจะกินแค่เวย์โปรตีนที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยคอลลาเจนแบบนี้ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับแล้วร่างกายจะเอาพลังงานอย่างไรร่างกายก็จะเอาพลังงานจากไขมันสะสมมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลดังนั้นในงานวิจัยที่เราไปดูกันลองไปดูนะครับเขาจะวัดง่ายๆ โดยการที่วัดว่าคนที่ไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลมื้อเช้าเลย เกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย พบว่าร่างกายก็เปลี่ยนไขมันให้เป็นน้ำตาลกลูโคสได้ครับทำให้ระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดอยู่ในช่วง 110 ถึง 130 ก็คืออยู่ในช่วงของคนปกติเลย ไม่ได้มีภาวะน้ำตาลต่ำเหมือนที่หลายคนเข้าใจ แต่วิธีการงดอาหารมื้อเช้าห้ามทำในเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับเพราะกำลังเจริญเติบโตห้ามทำนะครับแต่ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับห้ามทำในคนที่กำลังกินยาเบาหวานอยู่อาจจะมีภาวะช็อกจากภาวะน้ำตาลต่ำได้นะครับข้อที่3นะครับก็คือหลายคนบอกว่าเวลาที่เราไม่กินอาหารมื้อเช้าจะทำให้อาหารมื้อเที่ยงเนี่ยเรากินมากขึ้นไหมถูกต้องนะครับมีงานวิจัยว่าพอเราไม่กินอาหารมื้อเช้าจะมีบางคนที่ถ้าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วไปกินตอนหิวเนี่ยก็จะทำให้กินมากขึ้นนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆเราอาจจะพกคอลลาเจน1ซอง เทใส่น้ำแล้วดื่มไปก่อนแล้วพอไปกินอาหารนะครับสมองจะได้รับโปรตีนแล้วบางส่วนทำให้ความหิวลดลงก็ได้หรือบางคนอาจจะดื่มเป็นชา กาแฟพวกนี้ก็จะไปทำให้สมองเนี่ยลดความหิวลงได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะเอาอบเชยนะเอาอบเชยไปใส่ในน้ำเปล่าแล้วดื่มก็ได้ครับมันจะช่วยทำให้ความหิวลดลงได้เช่นกันครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าใครจะกินเป็นคอลลาเจนหรือเวย์โปรตีนแบบที่ผมกินอยู่ไม่มีน้ำตาลผสมนะครับให้พิมพ์คำว่าโปรตีนแล้วไปสอบถามทีมงานใน LINE @dr.team หรือใน inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับข้อที่4นะครับคือ คำนวณปริมาณโปรตีนต่อวันนะครับไม่จำเป็นต้องดูต่อมื้อนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยสามารถกินโปรตีน 1 มื้อแล้วย่อยไปเรื่อยๆได้หรือจะกินเป็น 3 มื้อโดยการแบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็นร่างกายก็ย่อยและดูดซึมได้เหมือนกันมีงานวิจัยออกมาไปดูได้เลยนะครับเยอะมากเลยนะครับที่เขาเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่กิน 1 มื้อนะครับแล้วอัดโปรตีนไปนะสมมุตินะ50 กรัมกับกิน 3 มื้อแล้วแบ่งเป็นมื้อละเท่าๆกันหรือแบ่งเป็น 4 มื้อก็ตามมีงานวิจัยแบบนี้เยอะมากแล้วเขาพบว่าการดูดซึมและเอาไปใช้ไม่ได้แตกต่างกันสรุปก็คือดูดซึมได้หมดแหละเพียงแต่ว่าจะกิน 1 มื้อหรือจะแบ่งกิน 2 มื้อจะแบ่งกิน 3 มื้อหรือจะแบ่งกิน 4 มื้อให้ผลในการดูดซึมไม่แตกต่างกันและมีผลในการลดความอ้วนไม่แตกต่างกันเพราะร่างกายนะครับสนใจแค่ว่าเราทานโปรตีนกี่กรัมต่อวันร่างกายไม่ได้สนใจว่าเราทานกี่มื้อต่อวันดังนั้นความรู้ในคลิปนี้นะครับจะช่วยปลดล็อกใครหลายๆคนว่า เราจะทานแบบไหนก็ได้ครับผลสุดท้ายเริ่มต้นที่สารอาหารและการลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นออกกำลังกายให้เพียงพอนอนให้เพียงพอนะครับสนุกกับชีวิตครับเพราะถ้ามีความเครียดเมื่อไหร่ร่างกายจะมีความหิวเพิ่มขึ้นและทำให้เราอ้วนขึ้นได้ง่ายนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบก็สามารถแชร์ได้นะครับแล้วเจอกันกับความรู้แบบนี้กับหมอทีมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ที่ช่วยทำให้ชีวิตและสุขภาพในทุกๆด้านดีขึ้น สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับใน YouTube Facebook IG TikTok ได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยความรู้นี้ดีและสามารถช่วยให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้สามารถแชร์ได้เลยนะครับ ส่วนผมหมอทีมนะครับจะให้ทีมงานส่งความรู้เหล่านี้ถึงมือถือทุกคนที่กด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ